สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดู 5 สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งที่บริษัท Xiaomi ผลิตออกมาครับขอบอกว่าแต่ละชิ้นเวอร์วังอลังการมากๆเลยครับ
555INFINITY.
นี่ก่อนอื่นโชว์เสื้อก่อน เฟี้ยวไหมเสื้อเจ้าหญิงเข้ากับหน้าตาผมไหมครับ มาเรื่องของเราดีกว่าครับทุกวันนี้น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับ Xiaomi นะครับตัวนี้ครับขั้นแรกเลยเรามาดูถึงการอ่านออกเสียงของเขากันก่อนดีกว่านะครับ Xiaomi มีคนอ่านแบบแตกต่างกันเยอะมากๆครับ Xiaomi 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 โอ้มันแบบผมก็ไม่แน่ใจว่าจะอ่านยังไงเหมือนกันครับผมเลยไปหาข้อมูลมาครับปรากฏว่าคำอ่านที่ถูกต้องคือ Xiaomi ครับเสี่ยวคือแบบเสี่ยวแบบซ่าๆนะครับหมี่ก็เส้นหมี่นะครับเสี่ยวหมี่ครับเดี๋ยวบอกที่มาที่ไปก่อนนะครับตัวหนังสือภาษาจีนเป็นอย่างนี้ครับเห็นอย่างนี้คนที่อ่านภาษาจีนออกก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ครับอันนี้คือเสี่ยวหมี่ใช่ไหมครับใช่ครับจริงๆแล้วมันคือเสี่ยวหมี่ครับแต่ตามหลักไวยากรณ์ของจีนครับถ้าไม้เอก2ตัวเสี่ยวกับหมี่มันออกเสียงยากครับมันจะเป็นแบบเสี่ยวหมี่อย่างนี้มันไม่ได้ครับถ้าวรรณยุกต์เป็นไม้เอกติดกันตัวหน้าจะต้องขึ้นเป็นเสียงสูงครับจากเสี่ยวหมี่กลายเป็นเสี่ยวหมี่อย่างนี้ครับนั่นแหละครับคือคำอ่านที่ถูกต้องของเขานะครับเสี่ยวหมี่นะครับจำไว้นะครับเสี่ยวซับซานกับบะหมี่นะครับเสี่ยวหมี่ครับซึ่งความหมายของคำว่าเสี่ยวกับหมี่นี่ก็คือข้าวเม็ดเล็กๆครับเสี่ยวแปลว่าเล็กหมี่แปลว่าข้าวครับนั่นคือเขาจะสื่อถึงสินค้ายี่ห้อของเขานะครับว่าเป็นสินค้าที่เข้าถึงง่ายมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันใช้งานได้ดีมีคุณภาพคล้ายๆกับเม็ดข้าวที่เรากินข้าวนั่นแหละครับทุกเพศทุกวัยคนรวยคนจนทุกคนสามารถใช้ได้ครับราคาเข้าถึงได้อย่างที่เห็นกันในทุกวันนี้นั่นแหละครับโอเคเรารู้จัก Xiaomi กันแล้วเรามาดู 5 ของเจ๋งที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้เลยดีกว่านะครับแต่ก็ลืมบอกก่อนนะครับว่าผมไม่สามารถหามาให้เพื่อนๆดูได้จริงๆครับเพราะแต่ละอันบางทีมันก็เวอร์วังอลังการมากเกินไปที่ผมจะหามาให้เพื่อนๆดูได้นะครับเดี๋ยวไปดูจะเข้าใจครับว่าทำไมผมถึงไม่สามารถหามาได้จริงๆครับไปดูกัน เรามาเริ่มที่ชิ้นแรกเลยครับนี่ครับตามรูปนี้เลยครับมันคือโคมไฟฆ่าเชื้อเพื่อสุขภาพครับว้าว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 เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้มากๆนะครับคือโคมไฟเนี่ยเขารองรับการฆ่าเชื้อโดยการปล่อยโอโซนและรังสี UV ออกมากำจัดเชื้อโรคในอากาศสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง DNA และ RNA เลยนะครับโดยใช้วิธีการฉายรังสีจุลินทรีย์เข้าไปยังเชื้อโรคเพื่อหยุดยั้งการเจริญเติบโตเขาโฆษณาว่าโคมไฟของเขาสามารถฆ่าเชื้อได้ถึง 99.9% นะครับเหลือ 0.1% ไว้ไม่ให้มันดูเวอร์เกินไปครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆครับว่าโคมไฟตัวนี้ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ350 บาทเท่านั้นครับเอ้ยไม่แพงเลยนะครับบอกแล้วครับเหมือนเม็ดข้าวเล็กๆจริงๆครับทุกคนสามารถเข้าถึงได้ครับว้าวชิ้นแรกก็แจ่มแววนะครับสถานการณ์นี้มีไว้ติดบ้านก็ไม่เสียหายนะครับไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับในชิ้นที่2นี่ครับก็จะขยับขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็คือนี่ครับโอ้โหเก้าอี้นวดไฟฟ้าอัจฉริยะควบคุมด้วยระบบ AI ผ่านสมาร์ทโฟนครับโอ้โหแจ่มแววมากเลยครับความเฟี้ยวของเขานะครับเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยี AI ที่รวบรวมเทคนิคการนวดจากมืออาชีพไว้ถึง 6 แบบไว้ให้เราเลือกครับโอ้โห ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของมนุษย์ได้ถึง 90% พร้อมระบบนวด 3 มิติ เข้าถึงส่วนโค้งของแผ่นหลังและกระชับพอดีกับร่างกาย สามารถควบคุมการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน รวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Xiaomi Smart Speaker ด้วยนะครับ ซึ่งราคาตัวนี้ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทครับโอ้ ว้าวไม่แพงนะครับ ราคาพอๆกับเก้าอี้นวดปัจจุบันนะครับ เก้าอี้นวดปัจจุบันที่ผมเห็นในห้างบางตัวโหดมากราคาแบบ 300,000 นี่ครับอันนี้ 20,000 แต่อัจฉริยะสั่งการด้วย AI เลือกได้หลากหลายแล้วแบบสั่งการด้วยเสียงก็ได้อะเฮ้ยโหสุดยอดครับเนี่ยคือได้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่ราคาเข้าถึงครับเอ้ยชอบชอบชอบนี่แค่ชิ้นที่2นะครับยังขนาดนี้แล้วไปดูชิ้นต่อไปชิ้นที่3ครับขยับใหญ่ขึ้นมาอีกครับค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับชิ้นนี้ครับนี่ครับโอ้โห มันคือสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับชื่อว่าซูเปอร์โซโกกูครับน่าจะเป็นแบบว่าแผลงคำมาจากสกูตเตอร์นั่นแหละครับแน่นอนว่าเป็นของ Xiaomi ทั้งที่จะเป็นสกูตเตอร์แบบขับธรรมดาไม่แน่นอนครับต้องมีระบบอะไรอัจฉริยะหรือล้ำสมัยแน่นอนครับขั้นแรกเลยครับตัวสกูตเตอร์นี้มีทั้งหมด3รุ่นนะครับใน3รุ่นนี้ความแตกต่างคือความจุของแบตเตอรี่นั่นเองครับรุ่นที่ถูกที่สุดวิ่งได้80กิโลถัดมาเป็น100ถัดมาเป็น120กิโลครับส่วนรายละเอียดการใช้งานอื่นๆจะคล้ายๆกันหมดเลยครับความเร็วสูงสุดที่วิ่งได้คือ 25-45 กิโลครับถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับถ้าวิ่งบนท้องถนนนี่ก็พอใช้ได้นะครับแต่วิ่งทางไกลมากๆก็อาจจะไม่ไหวนะครับน้ำหนักเพียง78กิโลกรัมเท่านั้นครับแบตเตอรี่ใช้เป็นลิเธียมเหมือนโทรศัพท์มือถือเราเลยครับใช้เวลาในการชาร์จแบต8ชั่วโมงครับหมายความว่า8ชั่วโมงก็วิ่งได้ตามรุ่นครับจะเป็น80 100หรือ120กิโลนั่นแหละครับและอันแรกสุดที่เป็นตัวจุดขายของเขาเป็นทีเด็ดของเขาเลยที่เหนือกว่าสกูตเตอร์ทั่วไปหรือเหนือกว่ามอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำนะครับก็คือมีกล้องหน้าครับโอ้โหโฆษณาอย่างกับโทรศัพท์มือถือแหละรถสกูตเตอร์ไฟฟ้ามีกล้องหน้าครับหมายความว่าเราขับไปไหนก็มีกล้องถ่ายตลอดอย่างนี้เลยครับสุดยอดครับไม่ต้องไปติดเองเลยครับมีกล้องมาให้ในรถพร้อมเลยครับซึ่งกล้องนี้นะครับพอสตาร์ทรถปุ๊บมันจะถ่ายอัตโนมัติเลยครับโอ้ โหแจ๋วและก็อีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับก็คือกุญแจครับการล็อกรถของเขาไม่ใช่แบบล็อกคอคล้ายๆบ้านเราครับเป็นการกดล็อกและปลดล็อกเหมือนรถยนต์เลยครับโอ้โหคือถ้าเกิดไม่ปลดล็อกอะขับไปออกไปไม่ได้ครับต้องปลดล็อกแบบรถยนต์ถึงจะสามารถขึ้นแล้วก็สตาร์ทไปได้ครับโอ้โหอัจฉริยะไปไหนครับเนี่ยนอกจากนั้นก็เหมือนรถ motorcycle ทั่วไปครับมีช่องเสียบ USB หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลแล้วก็ display อะไรทั้งหมดก็เป็นปกติทั่วไปครับซึ่งตรงนี้ราคาผมยังไม่ค่อยแน่ใจข้อมูลครับผมพยายามหาราคายังไม่มีครับไม่แน่ว่าอาจจะยังไม่เข้าไทยครับแต่ก็อาจจะมีบางร้านที่แอบแบบนำเข้าเข้ามาเนี่ยผมยังไม่แน่ใจราคานะครับแต่ก็คาดว่าน่าจะหลักหมื่นเนี่ยไม่น่าเกินนี่นะครับถ้าขึ้นหลักแสนอะไรก็น่าจะลำบากนะครับในการขายแบบสกูตเตอร์นะครับยังไม่ชัวร์นะครับผมเดาว่าไม่น่าเกินแสนนะครับนี่แหละชิ้นที่3เป็นไงล่ะ Xiaomi จากตอนแรกเป็นโทรศัพท์ครับเริ่มเป็นแบบ gadget เป็นโคมไฟเป็นอะไรเริ่มขึ้นมาครับเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้มาที่มอไซค์แล้วครับไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับพอมอไซค์แล้วอะไรต่อละครับใหญ่ขึ้นไปอีกครับรถยนต์ครับ เอาจริงๆ Xiaomi นี่ผลิตรถยนต์มาหลายรุ่นแล้วนะครับผมขอเอารุ่นตัวท็อปที่คิดว่าแบบแจ๋วสุดที่เขามีมาเลยครับคือตัวนี้ครับนี่ครับนี่คือ Xiaomi รุ่น Bestune T77 Xiaomi Edition นะครับเป็นรถ SUV เครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตรเทอร์โบนะครับแรงม้าสูงถึง 143 เลยนะครับซึ่งพวกรถเนี่ยจริงๆก็รายละเอียดมันปลีกย่อยเยอะแยะมากมายครับผมขอตัดไปที่จุดเด่นของเขาเลยนะครับจุดที่แบบแตกต่างจากรถธรรมดาทั่วไปที่เราเห็นในตลาดนะครับนั่นก็คือ AI ของรถครับ AI ของรถมาในรูปแบบโฮโลแกรมครับโอ้โหจะทำล้ำไปไหนเนี่ยซึ่งโฮโลแกรมตัวนี้นะครับจะช่วยให้การขับขี่ของเราสะดวกสบายมากขึ้นครับจะมีลักษณะเป็นแบบผู้หญิงสาวหน้าตาน่ารักครับมีลูกเล่นให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าของเธอได้มากถึง 43 ชุดครับมันมีประโยชน์ต่อการขับรถยังไงครับเปลี่ยนเสื้อผ้าของโฮโลแกรมเอาสนุกมากกว่าครับแต่จริงแล้วหญิงสาวคนนี้จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ด้วยระบบเสียงครับเช่นตอบคำถามเรื่องการขับขี่บนท้องถนนวางแผนเส้นทางหรือช่วยควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่เป็นของ Xiaomi และเชื่อมต่อด้วย Mi Home ครับโอ้โหคล้ายๆว่าก่อนเราเข้าบ้านคุยกับโฮโลแกรมว่าเฮ้ยเปิดไฟหน้าบ้านเปิดประตูรั้วเปิดแอร์ให้พร้อมอะไรประมาณนั้นครับโอ้ล้ำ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 มากๆเลยครับที่ถ้าเกิดใช้งานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแปลว่าก็ต้องใช้ของทุกอย่างให้เป็นยี่ห้อ Xiaomi ทั้งหมดเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเข้ามาครอบงำชีวิตเราเลยนะครับเนี่ย <laughs> น่าเสียดายมากนะครับที่รถรุ่นนี้ไม่มีขายในประเทศไทยอีกแล้วครับขายแต่ในประเทศจีนเท่านั้นครับว้าวน่าเสียดายจังไม่งั้นก็ได้เปลี่ยนชุดโฮโลแกรมให้สวยๆสักหน่อยนะ <laughs> อ่ะประมาณนี้แหละครับชิ้นที่ 4 เป็นไงล่ะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ชิ้นสุดท้ายขอบอกเลยใหญ่บาลักกะครับเพราะชิ้นที่ 5 นี่คือนี่ครับ งงไหมครับคืออะไรสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือบ้านต้นแบบสำหรับอยู่บนดาวอังคารครับ โหพระเจ้าช่วยตอนแรกนึกว่า Xiaomi นี่สร้างแค่แบบไม้จิ้มฟันยันเรือรบครับไม่ใช่ครับสร้างขึ้นไปถึงนอกโลกครับไปดาวอังคารแล้วครับโอ้โหคือนี่ก็เป็นเรื่องที่พูดกันมานานแล้วครับว่ามนุษย์เราน่าจะสามารถไปอยู่บนดาวอังคารได้ครับเพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆโลกของเรานะครับถึงขนาดที่อีลอน มัสก์ CEO ของเทสลาเนี่ยพยายามที่จะไปสร้างรากฐานอยู่บนดาวอังคารนั่นครับซึ่งผมก็เชื่อเหลือเกินว่าความสามารถของอีลอน มัสก์นี่น่าจะทำสำเร็จครับอนาคตเราน่าจะได้เห็นคนไปอยู่บนดาวอังคารนะครับซึ่ง Xiaomi นี่ก็เร็วทันทีเลยครับคิดค้นบ้านต้นแบบเพื่ออยู่บนดาวอังคารเลยครับบ้านบนดาวอังคารนี้ถูกสร้างขึ้นในโครงการที่ชื่อว่า Mars Case นะครับเป็นบ้านสไตล์มินิมอลครับถูกออกแบบมาให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่จำกัดและสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักครับแนวคิดของบ้านต้นแบบนี้คือการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเช่นการนำความร้อนและก๊าซกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งครับซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ภายในบ้านนี้จะใช้โมดูลเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Xiaomi ทั้งหมดครับซึ่งตัวขนาดของบ้านนั้นมีขนาดเพียง 2.4 คูณ 2.4 คูณ 2 เมตรเท่านั้นครับเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันเป็นหมู่บ้านก็จะเป็นประมาณเนี้ย <laughs> โอ้เจ๋ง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 เรียกได้ว่าไปไกลแล้วนะครับ Xiaomi เนี่ยอ่ะนี่ครับก็คือ 5 นวัตกรรมสุดเจ๋งที่แบบล้ำยุคล้ำสมัยล้ำอนาคตไปไกลมากๆของ Xiaomi นะครับอย่างนี้ไม่แน่นะครับอนาคต Xiaomi อาจจะคิดค้นยานอวกาศที่ไปสำรวจดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับโอ้โห มันล้ำแบบสุดๆจริงๆครับ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Xiaomi นี่ผลิตทุกสิ่งทุกอย่างครับ ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบจริงๆครับ ทุกอย่างที่ใช้เป็นอุปกรณ์ในบ้านแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ เช่นพวกไม้แคะหูติดกล้องเตียงปรับระดับได้ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายปากกาวัดน้ำที่วัดต้นไม้โอ้โหแบบเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อไปใน EP ถัดๆไปแล้วกันนะครับ เอาเป็นหมวดหมู่ประมาณว่าแบบของใช้ในบ้านสุดเจ๋งจาก Xiaomi ประมาณนี้นะครับรอติดตามดูนะครับไอ้พวกนั้นน่ะเพื่อนๆสามารถซื้อมาใช้ได้จริงด้วยครับของเจ๋งๆทั้งนั้นเดี๋ยวเราติดตามอีกเร็วๆนี้ครับแต่ในวิดีโอนี้คือของที่เวอร์วังอลังการมากเกินไปที่ผมจะซื้อมาโชว์เพื่อนๆนะครับ <laughs> มีชิ้นแรกอะที่พอซื้อได้ครับแต่ก็เอารูปมาให้ดูอย่างนี้ก็พอโอเคนะครับบอกข้อมูลแค่นี้ก็ได้แล้วเนาะก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่า Xiaomi ไม่ได้จ่ายผมนะครับแต่ผมเคยฟัง CEO ของ Xiaomi พูดและผมชอบมากๆครับมีประโยคนึงเขาพูดว่าทุกความพยายามควรทุ่มเทให้กับการผลิตสินค้าที่ดี เพื่อให้คุ้มค่ากับทุกบาทที่ผู้ใช้จ่ายให้กับเราครับโอ้โหแจ๋วครับซึ่งเขาบอกว่าธุรกิจด้านฮาร์ดแวร์ของ Xiaomi เนี่ยจะรับกำไรในอัตราไม่เกิน 5% เท่านั้นครับเพื่อให้เข้าถึงคนได้ทุกคนง่ายๆเหมือนกับชื่อแบรนด์เขาเลยครับ Xiaomi ข้าวเม็ดเล็กๆนะครับโอ้โหแจ๋วครับผมได้ฟังแนวคิดของเขาแล้วเฮ้ยโอเคเลยอ่ะสนับสนุนเลยครับยี่ห้อนี้เพราะของมันเจ๋งมันล้ำและราคาไม่ได้แพงเวอร์เกินไปจริงๆครับเอาละครับสมมติว่ามีปากกาอยู่3ด้ามนะครับด้ามแรกของ Xiaomi ครับอาจจะราคา5บาทครับด้ามที่2ของ Apple ครับอาจจะ100บาทครับและด้ามที่3ครับ Supreme ครับ 50,000 บาท Supreme เวอร์จริงๆเลยครับเป็นประมาณนี้ครับโอ้โห Xiaomi นี่ทำของมาให้เข้าถึงทุกคนจริงๆครับผมสนับสนุนและชื่นชอบมากๆนะครับความเจ๋งความเฟี้ยวของ Xiaomi มีอีกเยอะครับเดี๋ยวผมมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับทั้งเอาของมาทดลองให้ดูหรือว่าจะเป็นประมาณนี้ครับของที่ว่าอลังการเดี๋ยวจะมารีวิวผ่านรูปแล้วก็แนะนำให้เพื่อนรู้จักแบบนี้ละกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมลงคลิปใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์เลยนะครับส่วนช่องแคสเกมของผมนี่กลับมาแล้วครับป๋าแคสเกมลงวิดีโอทุกวันเลยนะครับติดตามผมได้ทั้ง3ช่องเลยนะครับช่องผม5 Infinity ช่องป้าป๋าแคสเกมและช่องเจ้าจันทาลูกสาวผมนะครับโอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ